สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาทำผัดกะเพราไก่รวมมิตรใส่พริกร้อยเม็ดนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ทั้งหมด สิบกองกองละสิบเม็ดรวมทั้งหมดเป็นพริกหนึ่งร้อยเม็ดพอดีค่ะ นี่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ทำนะคะ ซึ่งแม่บ้านยุคทีได้เขียน ในคลิปนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่เป็นค่าที่ประมาณนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะชอบรสชาติที่ ไม่เหมือนกับที่แม่บ้านให้เอาไว้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลาง ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ น้ำมันใช้นิดเดียวค่ะ เมื่อพริกกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็มานำ เนื้อไก่ที่ติดกระดูกนะคะ แม่บ้านชอบผัดไก่ที่มีกระดูกด้วยนะคะ มันจะได้รสชาติที่อร่อยกว่าเราใช้แต่อกไก่หรือว่าที่เป็นเนื้อล้วนๆนะคะ เวลาเราผัดมันจะอร่อย ได้รสชาติกว่ากันค่ะ พอเนื้อไก่เริ่มสุกระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็นำเครื่องในไก่กับส่วนของรังไข่นะคะ ใส่ลงไปผัดต่อเลยค่ะ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำตาลทรายขาว สองช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลาดีลงไปสองช้อนชาค่ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชา ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับผัดกะเพรานะคะ ปรุงรสต่อด้วยซอสหอยนางรมแค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ ปรุงต่อด้วยซีอิ๊วขาวอีก ประมาณสามช้อนชาค่ะ เป็นยังไงคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราไก่รวมมิตรน่าทานไหมคะ แม่บ้านขอแนะนำเรื่องของการผัดไก่นะคะ กับเครื่องในต้องใช้เวลา นานพอสมควรนะคะ เพื่อจะให้ไก่สุกดีค่ะ แล้วก็ปรุงต่อได้ถ้ารสชาติไม่ถูกใจนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการนำไข่อ่อนนะคะ ที่เราแยกเอาไว้ลงมาผัดในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าส่วนนี้มันสุกง่ายค่ะ เราก็ผัดเอาให้สุกดีแล้วก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็นำใบกระเพราสวนมาใส่ลงไปเพื่อเติมกลิ่นหอมนะคะ กระเพราที่ใช้แม่บ้านยุคทีจะนิยมใช้เยอะนะคะ เป็นยอดอ่อนของใบกระเพราจะทำให้รสชาติดี แล้วก็ที่สำคัญช่วงของการผัด ที่ทำให้ ผักสลดเราต้องใช้ไฟสูงๆเลยนะคะ ไฟร้อนจัดใส่ลงไปแป๊บเดียวก็เอาออกได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราไก่รวมมิตร รวมมิตรก็คือรวมทั้งเนื้อไก่ เครื่องในไก่แล้วก็รังไข่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ภาชนะเสิร์ฟได้เลยนะคะ รสชาติผัดกระเพราถ้าจะให้มีกลิ่นหอมน่ากินน่ารับประทานก็คือใช้พริกเยอะ หนึ่งร้อย เม็ด ดู ไม่เผ็ดมากนะคะ จะพอดีรสชาติจะออกมาพอดีเลย เทียบกับปริมาณของไก่ที่เราใช้นะคะ แล้วก็ปรุงรสเพื่อนๆก็ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบได้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ